มาแล้วค่ะน้องๆนี่ชุดใหญ่ของเราชุดใหญ่นี่คือชุดใหญ่นะต้องเรียกว่าชุดใหญ่นะนี่เนาะ <laughs> ชุดใหญ่ของเรานะ ดูนั่นไม่ใหญ่ได้ไง แค่สามหุ้นนะนี่เต็มหน้ากระดาษเลย <laughs> นี่คือชุดใหญ่ นี่พี่แยกให้นะ หุ้นชุดรวมกับไอ้นี่นะ น้องๆขาถ้าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะถ้าอันนี้เข้านะ สมมติว่าหุ้น V หุ้นอะไรเนาะที่เราเล่นเนาะ ในระหว่างสองอันนี้ จะเหมือนกันอยู่นะ จะเหมือนกันอยู่นะ01เนาะมี01ไหม01มี เหมือนกัน6 016เนาะที่เหมือนกันที่ขาดก็คือ3กับ7เนาะ ที่ไม่เหมือนกันอันนี้มี5กับ2อันนี้มี3กับ7นะคะน้องๆ อันนี้หุ้น V นะหุ้น V แล้วทุกหวยทุกหุ้นที่เราจะนี่เนาะที่พี่ทำอ่ะถ้าน้องๆไม่ชอบนะไอ้ที่ว่าไอ้ ลาวทีวีอะไรเนี่ย เราเล่นนี้ก็ได้ถ้าเข้านี้หรือว่าเข้านี้ มันก็ต่างกันไม่กี่ตัวนะ เราก็ดูนะอันนี้ฮานอยมัดรวมนะพี่ก็เลยแยกดู อาจจะปังกว่ากันอะไรประมาณนี้อันนี้อาจจะปังกว่าอะไรประมาณนี้ของเขาเอง นะคะน้องๆ หุ้นชุดรวม V ของเรานะ่ะ ทุกหุ้นทุกหวยอ่ะพี่หมายถึงนะ ถ้าเข้าชุดนี้ก็เล่นชุดนี้ถ้าเข้าชุดนี้ก็เล่นชุดนี้ก็แล้วกันวันนี้พี่เล่นชุดนี้นะวันนี้นะเล่นของฮานอยมัดรวมเนาะ เป็นหุ้น V อะไรอะไรพี่เล่นรวมหมดเลยไง ทั้งฮานอยอ่ะทั้งฮานอยรวมทั้งหุ้นรวมทุกอย่าง นะคะ เนี่ยอันนี้ของเขาเองชุดแยกก็มีค่ะชุดแยกอาจจะไม่ปังนะคะอาจจะชุดรวมปังกว่านะคะน้องๆมีตัวเจาะตัวอะไรให้เรียบร้อยน้องๆก็เข้าไปดูหน้าเว็บแล้วกันว่า หวยเมื่อวานมันออกอะไรอะไรอะไรมันจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นชุดไหนก็ได้นะคะดูแนวทางว่ามันจะไปทางไหนนะคะ เนี่ย ลาวสตาร์ของเราไม่เหมือนใครหรอก ลาวสตาร์พี่ก็ทำทุกวันลาวสตาร์ไม่แยก เอ้ย <laughs> ไม่รวม พี่ไม่รวมนะแยกทุกวันลาวสตาร์ของเราเนาะ แต่วันนี้ก็เข้าแต่รูดตัวเดียวเนาะโอ้ยแย่หน่อยแย่หน่อย ถ้าใครเล่นเจาะก็คือไม่ได้นะคะน้องๆ เนาะเข้ารูดตัวเดียว อ่ะพรุ่งนี้เอาปังๆแล้วกัน3เด้ง10เด้งอุ้ยนานแล้วนะเราไม่ได้10เด้งเนาะ3ตัวแตกนะ แค่7เด้งอย่างมาก7เด้ง8เด้ง10เด้งยังไม่นั่นอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์ เอาแล้วเอาแล้วขอโทษนะคะน้องๆมันอั้นไม่ได้จริงพยายามแล้ว <laughs> มันจะได้ระบายเนาะเวลาเราง่วงนอนเรานี่ ถ้ามันห่าวออกมาโอ้ สุดยอด โอเคนะคะน้องๆ ก่อนที่พี่จะเบลอไปกว่านี้เดี๋ยวพูดไม่ได้ง่วงง่วงง่วงแล้วเริ่มละ ดีนะที่เสร็จเร็วพี่คิดว่าเสร็จเร็วนะวันนี้นะ โอเคค่ะ จะได้ไปลุ้นดาวีกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เจอกันค่ะรวยๆปังๆกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันกับฮานอยมัดรวมหุ้นวีรวมของเราลาวสตาร์ทุกอย่างทุกหวยทุกหุ้นอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ